สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe ช่องที่เราจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสโลกของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เราจะมาพูดถึงรถ cruiser รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายเขียวที่หลายคนรอคอยกันอยู่ นั่นคือ Kawasaki Vulcan S สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ที่ทาง Kawasaki ใส่ใจในทุก detail ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจนสำหรับ Kawasaki Vulcan S สองพันยี่สิบหก ยังคงคอนเซปต์ความเท่ในแบบ modern cruiser ที่ผสมผสานความดิบความคลาสสิกและความสปอร์ตได้อย่างลงตัวภายนอกของตัวรถจะเห็นได้ว่ามีการออกแบบใหม่ให้ดูเพรียวและมีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าเลดทรงใหม่ให้ความรู้สึกดุดันขึ้นพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ดูสปอร์ตและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถังน้ำมันขนาด สิบสี่ ลิตรยังคงให้ feeling ในการขี่ระยะไกลได้ดีเหมือนเดิมส่วนเบาะนั่งได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความนุ่มและกระชับมากขึ้น เพื่อให้ขี่สบายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือทริปทางไกล เครื่องยนต์ของ Vulcan S สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี แบบ ดี โอ เอช ซี แปด วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำแต่มีการปรับจูนใหม่ให้มีแรงบิดในรอบต้นและกลางดีขึ้นทำให้ตอบสนองได้ไวกว่าเดิมโดยแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หกสิบสี่ นิวตันเมตรที่ หกพันหกร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ หก สปีดที่ได้รับการปรับอัตราทดใหม่เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและต่อเนื่องมากขึ้น ซึ่งเหมาะกับสไตล์การขี่แบบ cruiser ที่เน้นความผ่อนคลายแต่ยังคงความแรงไว้อย่างครบถ้วน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้ค telescopic ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเป็นแบบ Uni-Stack ปรับ preload ได้ ซึ่งช่วยให้รองรับน้ำหนักผู้ขี่และผู้ซ้อนได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน ระบบเบรกก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน โดยใช้ดิสเบรกหน้าเดี่ยวขนาด สามร้อย มิลลิเมตร คาลิปเปอร์ สอง ลูกสูบ และด้านหลังขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบ เอ บี เอส มาตรฐานที่ทำงานได้อย่างแม่นยำและมั่นใจในทุกสถานการณ์นอกจากนี้คาวาซากิยังใส่เทคโนโลยีใหม่อย่างระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงหน่วงเวลาลดเกียร์ลงและช่วยให้คลัตช์เบา ทำให้การขี่ในเมืองสะดวกขึ้นกว่าเดิมมาก ด้านตำแหน่งการขี่ก็เป็นอีกจุดเด่นของ Vulcan S เพราะสามารถปรับตำแหน่งแฮนด์เบาะและพักเท้าได้เพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้ขี่แต่ละคนได้อย่างลงตัว เรียกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนขี่ได้จริงโดยไม่ต้องฝืนร่างกายเลยอีกหนึ่งความโดดเด่นของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการเพิ่มระบบไฟฟ้าและหน้าจอแสดงผลใหม่แบบ ที เอฟ ที ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Kawasaki Radiology เพื่อดูข้อมูลการขี่สถานะของรถและแจ้งเตือนการบำรุงรักษาได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี มาให้ในตัวเพิ่มความสะดวกเวลาขี่ทางไกล ด้านสีสันของ Vulcan S สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีหลักได้แก่สีดำ Metallic Flat Spark Black ที่ดูดุดันสุดๆ สีเทา Pearl Storm Grey ที่ให้ความรู้สึกเรียบหรูและสีเขียว Metallic Matte Lime Green ที่สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์คาวาซากิได้อย่างเต็มตัวสำหรับราคาวางจำหน่ายของ Kawasaki Vulcan S สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทในตลาดประเทศไทย ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลมากกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์พรีเมียมเทคโนโลยีล้ำและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งสาย cruiser และนักเดินทาง ระดับนี้ถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Honda Rebel ห้าร้อย และ Yamaha Bolt เก้าร้อยห้าสิบ ซึ่ง Vulcan S ก็มีข้อได้เปรียบทั้งในด้านการปรับ fitting ที่ยืดหยุ่นกว่า และเครื่องยนต์ที่ตอบสนองเร็วกว่า ปิดท้ายนี้สำหรับใครที่มองหา cruiser สไตล์เท่ๆ ขี่สบายทั้งในเมืองและทางไกล Kawasaki Vulcan S สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุ้มค่าทั้งในด้านสมรรถนะและความสวยงามแน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BikeVibe เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในวงการมอเตอร์ไซค์ทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ